กราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นกับเพื่อนผมนะครับ เพื่อนผมเพิ่งสร้างไอดีมาใหม่ แต่เพื่อนผมเล่นโหดมากเลยนะครับ บอกเลยคลิปแรกที่ผมเปิดใหม่ไปเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เพื่อนผมมากันเลย นัดกันละ วันนี้เราก็ได้เข้ามาแล้วกับ456อาจจะมาเสียงรบกวนนะครับ รหัสเพื่อนผมเก่งมากเลยนะ เพื่อนผมเพิ่งสร้างรหัสใหม่พอดีรหัสเก่าเพื่อนผมโดนแฮ็กไปแล้ว
ไม่ได้โดนแฮ็ก
เนี่ย เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้โดนแฮ็กรหัสเขาหายไปเอง ปะเราเล่นกันละ ให้ เพื่อนผมไป ตรงนั้นนะ แต่เพื่อนผมก็ไม่ไป ด้วยเพราะเขาไม่ใช่เพื่อน แต่เขาได้ลงตรงนี้ หอนาฬิกานั่นเอง และเพื่อนผม456เขาก็ได้ไปแล้วไปอยู่นั้น พอยิงหัวคมขึ้นเยอะเลยแหละ จากเมื่อก่อนนะ Free Fire เพิ่งอัปเดต เลยเป็นแบบเนี้ย สวยนะครับ เอาเลยสวยไหม ได้มีดมาแต่มีด ใช้ได้กับในโหมดหมาป่า ที่ใช้ได้กับโหมดหมาป่าเพราะว่ามันแรงในโหมดหมาป่า แต่ว่าในแบบว่าโหมดปกติมันจะไม่ค่อยดี เพราะมัน damage แค่100ผมก็หยุด กล้าเหนื่อย ทำคลิปแต่ ต้องพูดตลอดเวลาเลยไม่ค่อยทำคลิปแบบเสียง แต่ทำให้แล้วนะ ไม่รู้ว่าคนเขาจะสนใจกันหรือเปล่าหรือว่า YouTube เขาจะให้เราไปดูหรือเปล่าแบบว่ามันจะขึ้นไหม แต่ก็ขึ้นยากอยู่แหละแต่ก็มีตัวก็ นะครับ เสียงอาจจะดังหน่อยนะ งั้นตัดไปเลยไหม เราจะเอาปืนนี้กันซึ่งโดนแย่งไหมไม่โดน อันนี้คือเพื่อนผมนะครับ เนี่ยก็ปิงปิงหน่อย พอดีเลย แบบว่าเน็ตกาก เน็ตไม่ดี ตัดไปเลยแล้วกันก็อยู่ที่หอนาฬิกาเหมือนเดิมนะ เราไปกัน ซึ่งเพื่อนผมเพิ่งสมัครรหัสใหม่คนก็รู้อยู่แล้ว ชื่อว่า456ใครอะน่ะ คนเนี้ย เดี๋ยวชี้ให้ดูนี่ อันนี้คือที่ระบบความคิดนะ เสียงรบกวนอาจจะเยอะหน่อย ไม่ใช่บ้านส่วนตัว หรือไม่ใช่ห้องเช่า เป็นบ้านใหญ่ๆ ว้าว เราเจออูฐด้วย
ชุบชีวิตอยู่
เรายังไม่รู้เลยว่าอูฐคืออะไร เพิ่งมาไม่ได้อ่านอะไรเลย ฉะนั้นต้องลองดู อุ้ยใช้ อู้อู้อู้ โอ้ my god ยิงได้ไหมนะ ต่อยได้ไหมนะ ต่อยไม่ได้ด้วย เสียงรบกวนเยอะมาก เขาทำอะไรกันก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมไปหาเพื่อนผมกันนะ เดี๋ยวไม่ได้ยิงสักตัวเลยนะ ขอยิงหน่อยก็ได้นะ เฮ้ย ตัว บอทนี่หว่า สงสัยมีเพื่อน จะกลายเป็นบอทแล้วอยากเป็นโหมดปกติด้วย ของขวัญจากการตามล่าเหรอ โอ้ย อัพเลย อุ้ย เป็นสีแดงแล้ว เพื่อนผมก็อยู่ข้างๆผมเนี่ย คนสี่ห้าหกเนี่ย เดี๋ยวผมจะสุ่มแชทโลกเข้าไปมาก แต่ไม่อยากสุ่มแล้ว เดี๋ยวลงคลิปเหนื่อยมาก แต่ละวัน ลงคลิปน้อยอยู่ ลงคลิปมัน ถ้าลงคลิปใหญ่มันใช้เวลาอัปโหลดนาน บางครั้งก็มีเสียงก่อกวนอะไรเลย ไม่ได้ทำอะไร เพื่อนก็มีคนมาแย่งรถผมด้วย เปิดไมค์แล้วกัน เราทำอะไรอ่ะ มาแล้ว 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 ขอหยุดหน่อยนะ พอดีเจ็บ เหนื่อย คนที่นั่งรถกับผมเป็นเพื่อนผมเลยอ่ะ ชนเลย ถึงแม้จะไม่ได้มีตัวนี้แล้วกัน เออ แต่ โอ้โห หลบอย่างดิจิตอล แตก มีคนมายิงนะครับ เพื่อนผมนั่นแหละ ไม่ต้องห่วงหรอก จังหวะนี้ จังหวะนี้ ผมไปรับเพื่อนผมอยู่ ไป เพื่อนผมไปแล้ว เราไปโรงงานกัน มีฟ้าผ่าด้วย เฮ้ย ตัว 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 ขอหน่อยนะ อย่าลืมซ้ำด้วยนะ เดี๋ยวเพื่อนมันบอทเยอะ เดี๋ยวมันมาชุบ ไปกันเลย ลงฟาร์มา หยุด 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 พอแล้ว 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 มีตัว มีตัว ยิงไปเลยก็ได้ แต่ขอหน่อยนะ ซ้ำ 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 เดี๋ยวชุบกัน มาไปลงฟาร์มากันทุกคน อุ้ย ไม่ไปลงฟาร์มาไหม คุยกับเขาอยู่ มาเออลงก็ได้ลงก็ได้ไปกัน ขออนุญาตไม่พูด ละกัน
ไปตรงนั้น
โอ้ยผิดปืนผิดปืน ขออนุญาตตัดคลิปไปตอนที่เจอศัตรูแล้ว เจอแล้วนะครับ เมื่อกี้โดนยิงหัวไปล่ะ เก็บปืนเลยเก็บปืนเลย รอผมด้วยครับ คูณ4 5 6ไม่ได้เปิดไปนะเนี่ย เพราะเขาอยู่ข้างๆผม เนี่ยเป็นเพื่อนกันเล่นด้วยกัน เจอคนครับเจอคน โดน โดนหัว รอผมนะครับ บริการอย่างดีเลย ที่เห็นว่าเพื่อนผมโล้นขนาดเนี้ยเพื่อนผมไม่ได้โล้นเลยนะเพื่อนผมเก่งกว่าผมอีกน่ะ แต่ผมเริ่มอัปเกรดแล้วนะ แตก เมื่อยปากมากเลยนะครับทุกคน ขอ แต่งใจบ้าง ไม่พูดละกัน ชุบเพื่อนเหรอ ไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนกันครับทุกคน มาตรงนั้น มันจะรู้เหรอมั้ง ผู้ชุบวงเหรอ โอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวัง ยิงคูยิงคู ยิงจริงเลย ไม่โดนสนัดเป็นเคลลี่เลเวล3แห่เลเวล1ไปเลเวล2
กำลังยึดจุดชุบชีวิต
โอ้โหไวเกิน
ขอกระสุนหน่อย
ชาร์จเพื่อนซะด้วยอ้าวเพื่อนชุละ เดี๋ยวตัดไปตอนที่เจอ เดี๋ยวตัดละกันไม่รู้จะมาตอนไหน เจอกันครับ โอเค งั้นแต่งมาตอนที่เพื่อนล้มเลยละกัน ไปรับชุบกันทุกคน มาชุบมาชุบมาชุบ
อ่า
เนี่ยชุบวงเลยชุบวงเลย
เดี๋ยวเราขับรถ
ชุบสามคนเลยชุบสามคน มาเลยครับทุกคน
จะได้เร็ว
แต่เพื่อนผมเมื่อกี้เพื่อนผมพูดนะครับ เนี่ยชุบกันสามคนเลย มาไหนมาไหนก็ได้นะ เฮ้ยรอคอยด้วยครับชุบเลยแล้วโอเคมาแล้วไปไหนเนี่ย รอด้วยรอด้วย ไปไหนอะอ๋อ โอเค ถามจริงอยากรู้ว่าเริ่มมีโมเมนต์ไหม ทุกคนเริ่มมีโมเมนต์บอกว่ากราบสวัสดีครับ เมื่อกี้ ตกรถ ก็มา คืนใหม่ คลิปลงเป็น10 นาที18 นาที ลงคลิปอย่างเยอะ แต่คนดูอย่างน้อยโอ้ย เจ็บไปทางหัวใจ ไหนวะ เฮ้ย มันมีเกาะด้วยน่ะ เออดี เฮ้ย คนนั้นน่ะ แตก เอ้า บูย่าเลย ไปกัน ลงคลิปครั้งแรกค่ะ เสียงจะหมดเลย งั้นตัดเลยนะครับทุกคน ไปเล่นโหมดอื่นกัน มา ไปพักมา พักไม่กี่นาที อ้าว ปาดูได้นะหมดเนี่ย ซึ่งเพื่อนผมก็เก่งมาก แต่เดี๋ยวนี้ผมเริ่มเก่งกว่าเขาแล้ว แต่เขาก็เก่ง เก่งเลยแหละ เขาฝีมือแรงแก่เอ้ยแรงแดงฮ่าโอ้ยฟาร์มาสสกา อย่าลืมครับว่าฟาร์มาที่ดีหรือไหมโอ้โหเกินเพื่อน มันก็เทียบไป เฮ้ย โอ้ แอคเหรอ โอ้โหยเห็นว่าเป็นแรงแดง มีแค่ท่าประมาณเนี้ย ไม่อยากแอค เพื่อนผมยืนนิ่งด้วยสิ ประเด็น แบ็ค เนื้อ เออ ความหวังที่เพื่อน เพื่อนยืนนิ่งเหรอ ไม่ยืนแล้ว ใช้สกาหน่อยไหม ใช้สกาใช้สกา เออ ฟาร์มาสฟาร์มาสก็ได้ เออ ฟาร์มาสเลเวล3ดีอยู่ ฝากความหวัง มันอ้อมด้วยนะ คุยกับเพื่อนผมด้วย ถึงแม้จะเป็นแม็กซิตัวเดียว แต่ก็เอาได้ เอาจริงเอาจัง เอาจริงเอาจัง พันยาหน่อยไหม เฮ้ย หลังหลังหลัง ระวังหลัง ระวังหลัง ไม่มาให้ไม่มา อยู่ไหน อยู่ไหน มันอยู่ไหน งั้นตัดไปดูซิว่าเราจะชนะหรือแพ้ โอเค โอ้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  ผมสามารถขออนุญาตผู้ชมซ้ำศพได้หรือไม่ วันนี้รักกัน มีบางทีนะถ้าเรากดรัวๆแล้วมันจะไอ้นี่ นี่กระสุนเป็นพัน ดูดิ กระสุนเป็นพันอือหือ หุย ความหวัง ความหวังครั้งสุดท้าย อี โอ้ ตัวเต็มเต็มเต็ม ไปพันยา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 เลย เอะโอ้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  โอ้อันตรายอันตรายศึกอันตรายมาก เลิกปืนผิดชีวิตเปลี่ยน ศึกชนคนหล่อ เออ ขออยากคุณดูได้หรือไม่ ฮะ เนี่ย เลย มันจะต่างกับตอนที่เราหน่อยนะ หูไอ้วัวตรงนั้นพอดีด้วย ฝากของสุดท้ายเราไปเลยนะ เฮ้ยโซนเนี้ย โอ้โห ปืนอะไรเนี่ย ไม่นะ อยากซ้ำศพ แต่เราถ่ายคลิปหยอกเล่นไม่อยากเอาไม่อยากเอา ใช่ไหมคนเดียว
ไปตรงนั้น
เจอแต่บอทเลย เราเจอแต่บอทกันบุกพ่อหมดพวกนี้จะเป็นไม่ใช่บอท ไป ตุ๊ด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  โดน แตกแล้ว มาดิ มา เอาอีก บอทเหรอ บอทมาก รอบตัดสินเหรอมันจะไม่มีทางเป็นรอบตัดสินเด็ดขาดอ่ะ เดี๋ยวพี่เกมไป อยากแอบแอบแอบหลอกหลอกหลอก เออทุกคนครับ เออ ฮ่า หลัง หลัง พันยา ไม่ได้จะพันยา เออ เราตัดกันไปโหมด 4v4 กันเถอะ มาอีกรอบนึง อัดเป็น อัดคลิปแรกที่อัดยาวสุดแล้วมั้ง จะเห็นได้ว่าแวนของเอ้ยไม่ใช่ ฮ่าฮ่า อะไร โอ้ ก็ เหนื่อยมากเลยนะ คลิปนี้ ส่ง แบบ ทุกอย่างเลย ขอทุกคนกดไลค์หน่อย ไลค์ไลค์ไลค์อ่ะไลค์อยู่ตรงหน้าคุณแล้วนี่ อันนี้คือเพื่อนผมนะ แป๊บเอาที่อัดคลิปไว้ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน เอาตรงนั้น มีตัวเลยเห็น มันอ้อมเมื่อกี้ เห็นมันอ้อมแต่ ทำเป็นไม่รู้มันก็รู้สึกแปลกๆดี แต่เพื่อนเก็บทำไม แอบอู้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  แตก สวัสดีครับคนเฮ้เฮ้ เหมือนลิง อยู่ไหนอะ แต่เขา ไม่มีทาง ไม่ตึงก็มา สภาพคนไม่ตึงเลยครับ ว้าว ตึงมากเลย โอ้ไม่ตึงไม่ตึงโอ้โอ้โอ้ เวลาพันยา อันนี้คือเวลาพันยา ผมเป็นอะไรกันแล้วเนี่ย เราจะตัดคลิปกัน แต่เวลาฮีโร่ไปตัด โอเค เราตัดมาแล้วใช่ไหม เอาไอ้วอลเถอะ
กำลังไปที่จุดสวิต
ไป แต่ไอ้วอลนั้นก็สูงเรียง เสียงมากไอ้วอลเนี่ย อู้เช็ด I will go gay เออ กดไลค์ กดไลค์ ดูเพื่อนของเรานะครับ สามศพ มีตัวอ้อมไปหาเขาด้วย ฝั่งนี้ แต่มีสองตัวด้วยครับ ซึ่งอยู่ข้างใน และกลัวเขาจะไปช่วยหรือไม่ ไป ไปแล้ว ไปแล้ว ตามด้วยความหวังของหมู่บ้าน ของพวกเรา เขาอ้อมไปครับ จังหวะนี้ เขาคิดว่าเขาน่าจะรอด แต่มีคนรู้แล้ว แล้วเพื่อนเขาคงรู้แล้วแหละ แล้วเขาก็ต้องตายมา และเขาเหมือนไม่ได้แอคเซเน็ตแซกอ่ะ เราจะมาลงคลิป แต่กลับโดนด่าแฮ่ อือหือ ล้างแค้นหน่อย ไม่ ซื้อไอวอลได้ อะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่ซื้อดีกว่า เซเบอร์ เอาของเซเบอร์ อันนี้เพื่อนเรา เพื่อน แทบนายเป็นเพื่อนจริง นายลองย่อให้เราดิ นี่ เขาอยู่กับเรา เขาอยู่กับเรา ใช่ไหม เออ โอ้ย เน็ต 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 400 200 บน แตก
First blood.
โดน อุ้ย เฮ้ย มันก็ยิง อย่า อย่า
แกงขี้เหล็กไม่มีใครกิน
มันจะตั้งนั่นน่ะ ชุบ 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 ชุบเลย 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 มันจะได้ปะ ชุบเลย ชุบเลย แต่ก็ โอ้ย ไม่ทัน ไม่ทัน เออ เดี๋ยวเนียว เนียว เนียว เดี๋ยวเนียว เนียว เนียว โอ้ย ไปได้เวลาฮีโร่แล้ว ผมก็บอกตึงๆ ที่โทษโกดซู ไหนดูซิ เอาเซเบอร์หน่อย
ล็อกบัฟ EP รวดเร็วให้ทุกคนแล้ว
เฮ้ย EP ขั้นรวดเร็วเหรอ เดี๋ยวซิ อุ้ย เร็วมาก เร็วอยู่แหละ เร็วอยู่ อ่ะ งั้นถ้าแบกเรา ไม่มีหรอ เฮ้ย ตายวอลไหนตา ไม่ สไนเปอร์คู่ของฉัน เฮ้ย ตาไอวอลมีไง มีไอวอลไหม โอ้โห สองอัน พันยา อุ้ย พันยาแบบขั้นสูงแบบอิ่มอิ่ม ไม่โดนด้วย ไม่โดนด้วย เออ ใช้ปืนชาร์จครับ จังหวะนี้ เน็ตกาก จังหวะนี้ ไม่ยา เฮ้ย มันจะขโมยยานั่นน่ะ จำไว้ เปิดไมค์ดิ โอ้ย เดี๋ยวยิงหัวโชว์นะ <laughs> พูดได้แค่ปาก แต่ตอนนี้ล้มไปค่ะ งั้นเราตัดไปเลยว่าเราจะแพ้หรือชนะ